มาแล้วครับสูงเตี้ยเรี่ยดินนะครับ Road to Organic ครับวินฟาร์มนะครับวันนี้ผมอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะสำหรับวินฟาร์มคือเรามีปลูกผักไปแล้ว
โอเค อืม
ก็เลยคิดว่าพื้นที่ที่ยัง
ครับ
เหลืออยู่ตรงนี้ผมอยากจะปลูกพืชสมุนไพรก็เลยเชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อสุรชาติประชาพิทักษ์ครับหรือ
ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็เป็นนายกสมาคมนวัตกรรมสมุนไพรไทยครับ
โอ้โหเราได้ถึงนายกสมาคมมาเลยเอาละครับและได้ข่าวว่านี่คือมาทำให้กับอาโกพลัสร่วมกับ
ครับ ครับ เทอร์บาริสต้า
เทอร์บาริสต้าด้วยนะฮะเราจะทำกันคือนี่บอกได้เลยว่ามีตอนที่แล้วนะฮะได้มีการแบบเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องโอ้โหนี่เขาจะมาปรับให้แบบว่า
ครับ อืม ครับ
เราจะปรับไปด้วยกันหกเดือนนี้เราจะต้องมีผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็อะไรต่างๆแล้วก็ได้ออร์แกนิกครับ
ฮะ ครับ ครับ
ผมถามอาจารย์ดีกว่า
อืม
ในพื้นที่แบบนี้ที่ผมแบบยังเหลืออยู่ประมาณเนี้ย
อืมอืม
ปลูกพืชสมุนไพรได้ไหม
ได้ครับพืชสมุนไพรเนี่ยอย่างนี้อากาศมันค่อนข้างรุนแรง
อืม
นะครับก็คือร้อนก็ร้อนจัด
ครับ
นะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าแถวๆเนี่ยเวลาหน้าหนาวมันก็หนาวจัด
ครับใช่
พืชสมุนไพรเนี่ยมันต้องการอากาศแบบนี้นะพวกที่มันรุนแรงมากๆหนาวก็หนาวจัดร้อนก็ร้อนจัด
อืม เฮ้ย ถือว่า
ครับ
เฮ้ย มาถูกทางเหรอฮะวินฟาร์ม
ถูกมากนะครับ
ถูกมากนะฮะ
ถูกมากเลยตรงตรงกับเนี่ยมันเป็นสมุนไพรเขตร้อนนะฮะอย่างอย่างประเทศไทยเราเราจะมีชื่อเสียงในด้านสมุนไพรเขตร้อนซึ่งต่างประเทศไม่มี
ครับ ฮะ
นะฮะอย่างอย่างในโลกนี้นะฮะประเทศที่ใช้สมุนไพรมากที่สุดในโลกนี้นะฮะจ่ายสมุนไพรแทนยาแผนปัจจุบันทราบไหมครับประเทศไหน
อ่า ประเทศอะไรฮะ
เยอรมัน
เยอรมันฮะ
ครับแล้วเยอรมันเนี่ยนะสร้างมาตรฐานสมุนไพรจนกระทั่งเนี่ยอยู่อยู่ในโรงพยาบาลจำนวนมากเลยตอนนี้แต่คนไทยก็ไม่รู้
ครับ ฮะ
นะฮะสมุนไพรไทยนี่นะฮะที่ มีชื่อเสียงมากเนี่ยอย่างในช่วงโควิดนี่ก็คือ
ครับ อืม ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร
ปลูกได้ไหม
ปลูกได้ดีมากประเทศไทยเนี่ยแล้วเข้มข้นนะครับเพราะสภาพอากาศมันรุนแรง
ตรงนี้เหรอ อ่า อืม
งั้นเนี่ยพืชมันจะมีความเครียด
ครับ
มันจะปล่อยสารสำคัญออกมามาก
อ่า
ครับเราจึงได้สารเข้มข้น
ครับ
นะฮะดีมาก
อืม
ประเทศไทยจึง ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งสมุนไพรสำคัญของโลก
ครับผม
นะครับ
นอกจากฟ้าทะลายโจรแล้วสามารถปลูกอะไรได้อีกอาจารย์ตอนนี้
ครับ กระชาย กระชายนี่คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิดปัจจุบันนี่นะฮะ
กระชาย อืม
กระชายเนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็น ยาเลย
ครับ
นะฮะสำหรับเอาไปเรื่องของระงับโควิดแล้วมันเป็นลักษณะของมันมีสารสำคัญที่มัน immune booster ก็คือว่ามันไปช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรง
ครับ ครับ
นะเมื่อร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ย
อืม
เชื้ออะไรมามันก็กำจัดหมด
เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ ก็ได้สิฮะ
เป็นพื้นที่ที่ดีที่สุด
เดิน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 ชมเดินเดินชมฮะ
ดีที่สุดเลยครับเนี่ยผมมาเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันปลูกอะไรได้หลายอย่างนะครับ
จริงๆแล้วนอกจากฟ้าทลายโจรกระชายแล้วน่าจะมีอะไรอีกฮะมาสักสี่ห้าอย่าง
ก็อย่างพวกขมิ้นชันนี่นะครับ
ขมิ้นชัน
มี demand
อ่า
นะฮะ ทั้งทั้งโลกเลยนะฮะประเทศไทยเนี่ยขมิ้นชันไม่พอใช้นะครับเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ อืม อ๋อครับครับ
นะครับ อย่างขมิ้นชันอินเดียนี่นะครับเราเรานำเข้าจำนวนมากเลยอย่างที่เราบริโภคกันอยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นขมิ้นชันอินเดีย
อืม ครับ อืม ครับอืม
นะฮะแต่ว่าความเข้มข้นมันจะน้อยกว่าขมิ้นชันไทยถึงสามเท่า
ครับ
นะงั้นขมิ้นชันเนี่ยนะฮะ นอกจากว่าเราสามารถรับประทานเดี่ยวๆแล้วเนี่ยมีการมีการวิจัยว่าเอาขมิ้นชันเนี่ยไปผสมกับพืชสมุนไพรอื่นนะฮะแล้วก็ประกอบเป็นตัวยาเรียกว่าตำรับยาพืชอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมมองเห็นว่ามันมีศักยภาพอย่างเช่นตัวหญ้ารีแพร
ครับ อืม
อย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หญ้ารีแพรหรือว่า
ผมเคยได้ยินแต่คำว่ารีแพร์เอาตรงๆนะ
ครับ ครับ
นี่คือหญ้ารีแพร์
ครับ
มันเป็นหน้าตาเป็นอย่างอย่างนี้นะฮะ
มันเป็นมันเป็นพืชเลื้อยๆเนี่ยนะฮะมันรู้สึกจะอยู่ในตระกูลไผ่ตระกูลหญ้านี่แหละ
อ่า เออ
นะฮะแล้วก็มันมีคุณสมบัติที่ในสักห้าปีก่อนเนี่ยถ้าปลูกแบบไม่มีคนเฝ้านี่หายนะครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าคนขโมยเพราะมีราคามาก
โหลอะไรอ่าอ่า
โอ้โลหนึ่งห้าห้าหกร้อยครับ
โอ้โห
ครับห้าห้าหกร้อยนะครับเมื่อก่อนนะครับ
ครับครับ อ่า
แต่ตอนนี้เริ่มมีการปลูกมากขึ้นนะฮะแล้วก็การการที่ไม่ได้การทำ
อ่า
พี อาร์ เท่าไหร่นะฮะก็เลยผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยก็
ครับ
ราคาก็สามารถประชาชนก็สามารถจะจับจ่ายใช้สอยได้แต่ก็ยังมีบางแบรนด์ที่เขาทำแล้วเขามีงานวิจัยนะชนะเลิศแรงต่างเนี่ยผมก็เห็นเนี่ยสบู่เขาทำมาเนี่ยก้อนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก้อนแค่นี้เอง
คือมันรักษาอะไรฮะ
นะทำจากหญ้ารีแพรมันเกี่ยวกับน้องนะฮะของผู้ของของผู้หญิง
เอาน้อง ของของของผู้หญิง
นะฮะ เออมันมันมันจะมีสารบางบางตัวเนี่ยนะเรียกว่าซิลิก้าเนี่ยสามารถจะไปฆ่าเชื้อบริเวณภายในของผู้หญิงวิจัยแล้ว
ครับ อันนี้คือวิจัยแล้ว โอ้โหนะฮะจริงๆแล้วพื้นที่นี้นะผมไม่นึกเลยว่ามันมันจะมีโอกาสทำอย่างอื่นได้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกว่าอากาศมันรุนแรงนะฮะพื้นที่มันรุนแรงคือคือการเหวี่ยงของของ
นะครับ ครับ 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 ครับมันร้อนก็ร้อนมากน้ำก็หนาวมาก
อันนี้ทำได้
ได้ดีมากเลย
ถ้าสมมุติอาจารย์มานี้อาจารย์นี้อาจารย์นะอ่า
ครับ พื้นที่พื้นที่แบบนี้
อ่า
พื้นที่แบบนี้จริงๆนะต้องถามอาจารย์ชัดเจน
อ่า
อันนี้
ต้องเริ่มยังไงต้องถามอาจารย์ชัดเจน
ต้องถามอาจารย์ชัดเจนเลยก็ยัง
อาจารย์เราถ้าผมจะเริ่มปลูกสมุนไพรไทยเราต้องเริ่มจากอะไรอาจารย์
เริ่มจากการเรื่องจากเรื่องของดูระบบนิเวศนะครับ แล้วก็ความสมดุลของน้ำนิดนึง
อือ ครับ
ว่าที่มีแหล่งน้ำอยู่ตรงไหน แล้วก็ทิศทางลม
ครับ อืม
ดิน แล้วก็ไฟก็คือความร้อนและแสงแดดนะครับเราปรับปรุง
ครับ ครับ
แล้วเราจะปลูกในลักษณะของผสมผสาน
อืม
แต่ทั่วไปตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ปลูกผสมแต่ไม่ผสาน
ครับ
ยังไง
ปลูกผสมกันไปคือมั่วๆไปเลย
อืม
มั่ว
อืม
แต่การผสมผสานอย่างเช่นสมมติว่าตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
ที่พี่น้อยบอกว่าเดี๋ยวเราจะปลูกใบบัวบกไปแล้วนะ
ครับ
ตรงนั้นนะครับ ริมขอบสระเนี่ยเป็นได้แล้ว
อืม
แล้วก็ทางน้ำที่ผ่านลงมา น้ำตรงนั้นนะเกิดว่ามีสารอะไรที่ปนเปื้อนมากๆระหว่างทางน้ำที่เดินมาแทนที่เราจะมาเป็นท่อน้ำมาเลยนะ
ครับ ฮะ
อืมอืม
เราจะใช้รางน้ำเนี่ยเป็นตัวกรอง
อืม
โดยชั้นแรกก็หิน
ครับ
แล้วก็มาเลยว่าสารอะไรบ้างคล้ายๆเครื่องกรองน้ำเลยแต่มันจะเป็นผ่านขึ้นมา
อืม
ให้สวยก็ทำเป็นสะพานข้ามหน่อยระหว่างสองข้างทางนั้นอ่ะเราก็สามารถปลูกพืชสมุนไพรได้
ครับ
ให้คนมาท่องเที่ยวด้วย
ต้นป่านี่จะเป็นอะไรเพื่อบังลำไรแดด
ครับ อืม
ครับ
สมมติเราปลูกกระท่อมไว้แนวเนี้ย
อ่า
แนวนี้ที่สมุนไพรที่ต้องการแสงน้อย
ครับ
เราก็จะปลูกพืชสมุนไพรเช่นนั้น
ครับ
แบบนั้น
ฮะ
ว่าตรงมุมนี้ลมมันพัดแรงเรา
อือฮึ
อืม
จะต้องเอาต้นใหญ่หน่อย
ครับ
อย่างเช่นถ้าลมพัดแรงมาฝั่งนี้
อ่า
ตะไคร้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ตะไคร้ระหว่างตะไคร้พันธุ์เกษตรกับตะไคร้หอมสลับกัน
ครับ
ครับ
เวลาใบไผ่ใบตะไคร้สองอันนี้มันสีกันเนี่ย
อืม
มันจะเกิดเป็นสารอโรมาตัวหนึ่งที่คนชอบแต่แมลงปฏิเสธ
เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดถึงกระท่อม
อืม
เอาตรงนะผมก็ไม่รู้ว่าพวกเราจะปลูกกระท่อมได้หรือเปล่าจริงๆแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคนที่
นี่
เชี่ยวชาญเลยนะขอเชิญขอเชิญนิดนึงฮะขอเชิญนิดนึงฮะ
เอามา
อ่ะพี่ยืนตรงนี้ฮะสวัสดีฮะ
เต็ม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 
เอาละแนะนำตัวสักนิดนึงเห็นเมื่อกี้แบบกึ๊กกึ๊กพอพอพอเมื่อกี้เห็นพี่ชัดเจนพูดถึงกระท่อม หางตากระตุกดึกๆผมก็เลยอ่ะเรียกมาสักนิดนึง
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึง
ครับพี่หยอนครับก็คือผมออฟนะครับก็คือศึกษาเรื่องกระท่อมมาสักระยะนะฮะ หลังจากที่พืชตัวเนี้ยได้ผิดกฎหมาย
อืม
มาขึ้นสู่ถูกกฎหมายแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ
เกษตรกรปลูกได้แล้วนะครับผมก็เลยเราเรา
อ่า ปลูกได้ทั่วไปเลยป่ะหรือต้องทำอ่าทำหนังสือทำอะไรอะไรยังไงบ้างฮะ
อนุญาตครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ในเรื่องการปลูกนะครับขายต้นรากใบแต่ในเรื่องของการแปรรูปเรายังคงต้องขออนุญาตอยู่นะครับผม
ครับ อืม
ครับผม
ครับผมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะมาแนะนำผม
ครับ
ควรจะทำยังไงถ้าสมมติอ่ะสมมตินะปลูกได้ไหมอย่างเงี้ยกระท่อม
ปลูกได้ครับสบายเลยครับผม
สบายอีกแล้ว
ครับ
พวกนี้นะสบายหมดเลยนะพวกเรา
ครับผม
อ้าวจะยังไงมันสบายยังไงกระท่อมต้องทำยังไงถ้าจะปลูก
คือ คือกระท่อมเนี่ยครับผมอ่าเป็นเป็นเป็นพืชที่อ่าต้องการน้ำนะฮะชอบน้ำ
อ่า
ครับผมแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ครับ
นะครับผมอย่างประชาอ่าเกษตรกรทุกวันนี้นะครับผมอ่าอ่าอ่าปลูกข้าวเนี่ยเวลาผลผลิตออกมาเนี่ยก็จะได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ อืม
เราเราอยากมาเชิญชวนว่าเอาพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม
เพื่อช่วยเกษตรกรมีรายได้ที่มากขึ้น
ครับ
จากเดือนจากปีละพันเนี่ยมาสู่เดือนละหมื่นเนี่ยทำยังไง
พูดถึงคำว่ากระท่อม
ครับ
พลังใบของเราเนี่ยคือจริงๆแล้วมันมันคือ เคี้ยวทั้งสมมติว่าผมปลูกปลูกอยู่ผมไปเคี้ยวใบเลยคือคืออย่างนั้นใช่ไหมหรือยังไงหรือเราเราเป็นการทำแล้วก็ไปสกัดถูกไหม
ก็ได้ทั้งนั้นครับคือจะสกัดเบื้องต้นก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเอาเอาไปทำเป็นอาหารเสริมเครื่องดื่มเครื่องสำอางนะแม้กระทั่งทำเป็นยาก็ได้นะ
อ่า ครับ ครับ
หลายท่านอาจจะไม่ทราบหรืออาจจะทราบแล้วก็ได้นะฮะเกี่ยวกับว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะมีการนำกระท่อมของประเทศไทยเนี่ยไปทำการวิจัย
อืม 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 ครับ
แล้วก็ค้นพบสารสำคัญก็เรียกว่าไมทาไจนีน
อืม
ซึ่งออกฤทธิ์คล้ายกับมอร์ฟีน
อืม
สามารถระงับปวดได้และมีแนวโน้มว่าไมทาเจนีนจากกระท่อมเนี่ย
อืม ครับ
จะมาทดแทนพาราเซตามอลในอนาคตซึ่งพาราเซตามอลเนี่ยมี
ครับ
side effect กินแล้วมีผลต่อตับ
อืม
แต่ว่าไมทาเจนีนที่ทำออกมาเป็นยาในอนาคตต้องเป็น
อืม
medical grade นะ
อืม
มี side effect น้อยมาก
เพราะฉะนั้นก็คือปลูกต้องปลูกแบบ
นะครับ
medical grade คือเป็นออร์แกนิก
ปลูกยานี่แหละครับ
ฮะ
นี่คือปลูกยาเลย
อ่าอ่า
นะครับไอไอไอกระท่อมเนี่ยมันเป็นยาแล้ว
อ่า คุณบอกหน่อยเส้นทางของกระท่อมมันจะไปถึงไหน สำหรับคุณอ๊อฟ
ครับผมสำหรับอ่ากระท่อมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยต้องยอมรับอย่างว่าเป็นที่สนใจของต่างชาติกระท่อมเนี่ยครับผมก็คือปลูกปลูกได้ไม่กี่ประเทศนะครับก็คือหลักๆในเอเชียก็คือสามประเทศมีอินโดมาเลแล้วก็ไทย
ครับ
ซึ่งพอไทยปลดล็อกเนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกครับว่า บ้านเราเนี่ยภูมิอากาศดีภูมิประเทศเหมาะสมมากที่สุด
ครับ
ในการปลูกกระท่อมเพราะฉะนั้นสารสำคัญก็ตามหรือคุณภาพใบก็ตามเนี่ยน่าจะเหนือกว่าที่อื่นนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกพอจะเป็น medical grade แล้วเนี่ยในการทำเป็นยาหรือการแปรรูปต่างๆมาตรฐานต้องได้ก่อน
ครับ อืม
นะครับซึ่งเราอยากอนุชวนชวนชวนเกษตรกรทุกท่านเนี่ยมาปลูกแนวอินทรีย์นะครับ
ครับ
เพื่อให้แปลงปลูกเนี่ยเข้าสู่มาตรฐาน medical grade ให้ได้เป็นออร์แกนิกนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่บอกว่าตรงนี้เราก็จะได้อาจารย์ชัดเจนมาช่วยตรงนี้เราจะเบาใจขึ้นเยอะแล้วก็สามารถปรับปรุงตรงนี้ไปถึงจุดหมายได้จริงๆ
อืมอืม ครับ ครับ
ครับผม
เอาละครับนี่คือ Road to Organic ตอนแรกไปแบบเอาเอ๊ะแบบปรับพื้นที่เกี่ยวกับการปลูกผักแต่ตอนนี้ลองดูนะฮะลองดูว่าเอ๊ะพื้นที่ที่เหลือเนี่ยควรจะทำอะไรอ่ะสมุนไพรไทยจนมาถึงตรงนี้ผมบอกได้เลยเฝ้าดูฮะผมบอกเลยว่าทุกคนคอยให้กำลังใจพวกเรานะทั้งการปลูกพืชสมุนไพรไทยแล้วก็การเป็นออร์แกนิกนะฮะถ้าชอบ กด subscribe ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านอาจารย์ทั้งสามท่านเลยนะฮะครูชัดเจนนะครับคุณออฟ เฮียน้อย แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Agro Plus และก็เทอร์บาริสต้าด้วยนะครับที่จะมาช่วยเรานะฮะมีการปรับทุกหลายๆอย่างนะครับลองดูฮะอีกหกเดือนออร์แกนิกมาแน่นะฮะสวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณนะ
ครับ